สบายดีท่านผู้ชมมื้อนี้เฮาสิพาไปเที่ยวทางเส้นทางพาตอกะซีเนาะสีเป็นอะไรเชิญติดตามตัวนี้เป็นเส้นทางไปทางเมืองแม่เฮาจิไปแบ่งเบืองขั้วอยู่ที่บ้านสลา,าเนาะแบ่งเบิ่งขั้วแบ่งไปทางพาตอ

pha lạc pha lap pha lap pha pha lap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  pha บ้านเฮือนเท่านี้มันจะยุ่ไกลกับผ้าเงี้ยนงเฮีนเข้าเม็ดอยู่พีเงี้ยนกุงหลักเอ้วมัได้ยูพตี้อันนี้กระน้งตอันนี้มัธยมแล้วยุพูดตรงกระงแล้ว็นได้ยื่ในบ้านละโอ้ยที่านสวยงาต่อไปนี้แม่นบ้านบ้านหน้าโู

มองว่ะยังงัดไปมุดเก่งวะโอ้โอ้โค้ดูยัจะได้เห็นทางนั้นยเส้นทางตัวนี้เป็นเส้นทางเมืองแมดไปฮักกะซี่ก็ได้ทางเวนทางเมืองแมดกะซี่ ้นทางตัวนี้มันเสื่อมไป้าตัวเมืองกะซี่จากทางเข้าบานพุ่งหลัก,กเข้าบ้านสลาออกจากเมืองแม่มาเว้นตัวนี้ไปสวนออกเมืองกระซี่ E ánh, ยังมีเสี่ยงนัินเลี้ยงทางตัวนี้เรียบติดป่าเลยช่วยก้าวได้เสี่ยงเีง ừ, 3, nh, e ng, ินทุกที่ทางตัวนี้ทางเวอร์ปั่นยอดเลยเนาะอันนี้เป็นฟาร์มเลี้ยงสัตว์ของกระเจาด้วยตัวน้า ความเรียงสัตว์เขตทางรถติดกับผ้านะทางไปบ้านผ้าโตอนี่เป็นทางไปบ้านผ้าตอมีทิวทัศสวยงามหลายเนอให้เข้าองกรเข้า ให้สลสีสบดา์าโต นาบได้เข,า,เขาหน้าเขาให้เขาข้าวนาทางหน้าทางให้ใหหข้าเขาให้เน้อ ถ้าเป็นฤะดูแรงมันก็มางง่ายอยู่ เท่านี้ตะค่ายไฟฟ้าก็มาฮอดเบิดแทนมีเส้นไฟฟ้าที่ถ้าสวยงามหลาย เส้นทางตัวนี้มันก็เรียบแค้มภาพไว้จุดสนใจของนักท่องเที่ยวเดี๋ยมานั่งดูดิบุญไห้ดิอต่ผมเป็นขบุปู่ปมาแต่งนุ่งแต่งเทาไช่เนี่ย ตัวนี้เป็นให้เข้าท้องสารครับไม่เท่ามาทางยาวยโอ้โหอล้วนี่บานพัดต่อคุ่นโอ้งงามงามครับ า่ฮอนแล้วเนาะบานพาะโตเขตบานพาะโตจุดหมายปลายทางที่เขาจะมา ือว่ามีไฟฟ้ามีน้ำมีปัจจัยดำรงชีวิตถือว่าครบชุดมีทุง่งนาอยู่ใด น้ำบุีน้ำเนาะฝนบ็ตกแล้วก็จะมีน้ำเมืองนี่แหละ บอลบานพา,าโต้แล้วได้เทียบดีท่าดัางเนาะท่าเดียวเนาะโอ้โหต้าไปไปทั้งบานพาโต้เนาะอันนี้ใจกลางบานพาโต้ เออเป็นบ้านที่ตั้งอยู่ตีนผ้าเนาะบ้านผ้าโตสวยงามไรเนาะ ทักกันเ you know, ี้ไม่เท่าอันนี้ทั้งวมกวะเออทุ่งน้อยเนาะนี่เป็นทางใจกลางบ้านผ้าตอ นี่พนันว่าเป็นผ้าต้อเนาะผ้าที่อยู่ทางล่างบ้าน

ตอนนี้ออกจากพระตอมุ่งหน้าไปตัวเมืองกะซีตรงหน้านี่บ่มีน้ำ ีทางจากพ่อโตไปกระสีเขตนี้เขาจะาหา้าก็เห็ดหนาเนาะ ป้ากบเตา่าใช่ไหมป้ากาบเต่าทุกแคมปผ่า,านกว่ากินเต่าเนาะเต่าไปกินก็นได้ เต็มไปด้วยป้าเตาป้าปกล้วยกล้วยป้า เร่นี้เป็นทางดีปูสายแล้ว